แสงเทียนค่ะ เป็นละครเฉลิมพระเกียรติที่เกี่ยวกับโขนพระราชทาน แล้วก็แสดงให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระราชินีค่ะ ส่วนในเรื่องนะคะเมย์รับบทเป็นเพลงพิณค่ะ เป็นเด็กอายุประมาณ สิบแปด ปี สิบเก้า ปีค่ะ ก็เรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ ก็เป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการเรียนรำไทยมากๆ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าชิงในรอบโขนพระราชทานด้วยค่ะ ก็เป็นเด็กที่เรียบร้อยนิดนึง ก็มีความเป็นผู้หญิงในตัวสูงค่ะ
ครับยากไหมฮะตอนแสดงยากไหมครับ
ยากมากค่ะ เพราะว่าคือต้องลดอายุตัวเองลงไปด้วย
เอาตัวตัวจริงไม่สิบแปดครับ
ไม่ค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่โทษทีฮะ
ยี่สิบสามค่ะ
โอ้โหผมดูเหมือนสิบเจ็ดเลยครับไม่น่าเชื่อครับยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
สิบเออจริงๆดูดูดูยังอายุน้อยนะฮะ
ใช่ค่ะต้องลดอายุตัวเองลงไปด้วย ก็เหมือนย้อนกลับไปสมัยที่เรียนปีหนึ่งใหม่ๆค่ะ ว่าตอนนั้นช่วงเด็กประมาณปีหนึ่งนี่ต้องทำอะไรบ้าง
โอ้โหนี่ย้อนไม่นานถ้าพี่นี่ย้อนนานเลยนะพี่นี่ย้อนไกลเลย
แต่ก็ แต่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็จะยากตรงที่ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับโขนเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเมย์ก็คือจริงๆมีพื้นฐานในการเรียนรำอยู่แล้ว ในการรำไทยอยู่แล้ว แต่ว่าที่เรียนแบบฉบับของโขนเลยเนี่ย ยังไม่เคยเลยค่ะ
ยังไม่เคย
ต้องมาเริ่มใหม่
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือบทบาทในละครนางเอกนะฮะนางเอกอันนี้พระเอกบ้างถามถึงในละครด้วย
ครับผม
บทบาทเป็นพระเอกแน่นอนนะฮะ
ครับ
รับบทเป็นชื่ออะไรครับ
ชื่อสิบทิศครับผม
สิบทิศ
ครับ
ใครตั้งชื่อให้ครับชื่อพระเอกจำง่ายมาก
ก็คือในเรื่องเหมือนเป็นนักเรียนนาฏศิลป์เหมือนกัน ซึ่งเล่นเป็นโขนตัวยักษ์ครับ
ครับ อ๋อคนตัวยักษ์ครับ
ก็เลยชื่อสิบทิศ ในเรื่องเขาจะเรียกพี่ยักษ์ครับเพราะตัวใหญ่
สิบทิศ
แล้วก็คือเหมือนตัวสิบทิศในเรื่องก็จะถ่ายทอดถึงตัวแทนลูก
ครับ ครับ
ซึ่งตอนที่เขาเกิดเนี่ยแม่เขาเสีย
ฮะ
ซึ่งเขาไม่มีแม่ไม่มีแม่ตั้งแต่เกิด
ครับ
แล้วก็ในเรื่องจะมีเหมือนครูที่เป็นเหมือนตัวแทนแม่อีกคนนึง
ฮะ
ในเรื่องก็จะกล่าวถึงแม่ในหลาย ๆ ด้านรวมถึงสมเด็จพระราชินีของเราด้วยครับ
ครับผม
ก็ในเรื่องก็จะเป็นดราม่าเข้มข้นครับ แล้วก็สอดแทรกความเป็นโขนซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์อยู่แล้วครับ
ครับ
ก็
ยากไหมครับยากไหมฮะบทบาท
ยากมากครับ
ยากเหมือนน้องเมย์ไหมฮะที่ต้องลดบทบาทนี่นี่นี่ยากนี่
ของผมจะยากกว่า
นี่เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปหรือว่าลดลงฮะ
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้นคืออายุต้องเพิ่มเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คนนี้ลดอายุจากอายุจริงเนี่ยไม่เยอะลดลงไปให้น้อยลงไปอีก
นี่ลดครับ ครับ
ส่วนคนนี้ต้องได้
โตขึ้นประมาณสองสามปีครับ
สองสามปีใช่ไหมอ๋อในในในเรื่องเป็นไงฮะน้องเมย์ฮะอ๋อแล้วชีวิตจริงเมย์ไม่กลัวเขาเลยใช่ไหม
ผมเป็นคนน่ารักครับจริงๆเงียบเลย
อะไรนะฮะ
ก็ในเรื่องเหมือนมีปมตอนเด็กๆครับผมก็เลยทำให้เขากลัวครับ
ครับ ฮะอันนี้คือบทบาท
ครับ
พูดถึงคอนเสิร์ตบ้างวันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตในวันที่สิบสองสิงหาคมด้วยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ไหมหรือว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมบ้างบอกพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยฮะ
ครับผมก็จริงๆผมเคยดูคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ตอนเด็กๆ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าน่ารักดี ซึ่งโดยส่วนตัวก็เวลาที่มีวันเกิดของตัวเองรวมถึงวันที่
ฮะ
สิบสอง ซึ่งเป็นวันแม่เนี่ยก็จะมีพวงมาลัยมากราบคุณแม่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ดูตั้งแต่เด็กๆก็ไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นตัวแทน ขึ้นมาในคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ได้กราบคุณแม่ แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้ลูกๆหลายๆคน
ครับ
กล้าที่จะกราบแม่ออกมากอดแม่มาหอมแม่ก็
ครับ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็ส่วนสำหรับเซอร์ไพรส์เนี่ยถ้าบอกตอนนี้น่าจะไม่เซอร์ไพรส์ก็ขออุบไว้ก่อนครับ
ครับเป็นเป็นประจำทุกปีนะครับพี่ๆครับเราก็จะอุบไว้เรื่อยๆนะฮะจนวันที่สิบสองค่อยไปชมทีเดียวเลยนะฮะก็อันนี้อันนี้คือในส่วนของพระเอกน้องโบ๊ทนะน้องโบ๊ทนางเอกแล้วครับนางเอก
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ให้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือเอาจริงๆแล้วเท่าที่จำความได้คือเมย์ก็ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพอะมีโอกาสเจอคุณแม่น้อยมากส่วนมากเราก็จะคุยโทรศัพท์กันไลน์กันหรือไม่ก็
ครับ
FaceTime กันค่ะน้อยครั้งมากเพราะว่าเมย์เป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นคนอุดรค่ะ
ครับ ครับ
ก็ตั้งแต่ทำงานมาคือก็เจอท่านน้อยมากก็ถือว่าโอกาสนี้คือวันแม่ก็อาจจะไม่ได้กราบคุณแม่ทุกปีแต่ก็คุยกันตลอดแต่วันนี้คือคุณแม่มาด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่จะได้มาแสดงความรักซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญ
ฮะ
ค่ะแล้วก็เป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างที่เด็กๆวัยรุ่นก็น่าจะติดตามแล้วก็น่าจะแบบทำกันได้โดยที่ไม่อายค่ะ
ครับเป็นชาวอุดร
ใช่ค่ะเป็นคนอุดรค่ะ
ว่าวอีสานได้บอก
วอได้อยู่จักหน่อยค่ะ
อ๋อว่าวจักหน่อยว่าวเนี่ยกล้องไหนฮะกล้องไหนฮะเดี๋ยวให้น้องว่าวอีสานเชิญชวน
พอถ้าพูดยาวๆนี่อาจจะมีเพี้ยนบ้าง
พี่น้อง เอาเอาเอาเราเอาสั้นๆอ่ะสั้นๆอ่ะสั้นๆกล้องไหนฮะกล้องไหนพี่กล้องไหนฮะแดงทุกกล้องอ่ะแดงทุกกล้องฮะแดงทุกกล้องฮะกล้องไหนก็ได้ฮะเชิญชวนเชิญชมคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่สิบสองที่ เอ็ม ซี ซี Hall ยาวยาวอ๋อครั้งที่สิบเก้า <laughs> จะไม่ผมจะย้อนกลับไปวันที่สิบสองครั้งที่สิบเก้าครับ
ค่ะก็อยากสิเชิญชวนให้มาเบิงเด้อค่ะถ่ายทอดสดทางช่องสามเด้อค่ะวันที่สิบสองสิงหาคมเร็วๆนี้ค่ะ
เอ๊ปรบมือสิครับ <laughs> นี่ฮะนางเอกคลื่นลูกใหม่ของช่องสามเรานะฮะส่วนพระเอกของเราก็น้องโบ๊ทธาราก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคนที่ไหนฮะ
คนจังหวัดสระแก้วครับ
สระแก้วพูดสระแก้วครับสระแก้ว
ภาษาสระแก้วเป็นยังไงอะคะ
สระแก้วพูดภาษากลาง
อ๋อครับผมฮะ
อ่าใช่แล้ว
ผมผิดเองครับผมผิดเองฮะ
ไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นทั้งน้องทั้งสองคนเลยคือไม่เคยมีโอกาสได้แสดงออกซึ่งความรักแบบนี้แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้คนดูหรือว่าคุณผู้ชมโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกกันเนาะแต่ว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้เห็นกัน
ครับ เห็นน้องทั้งคู่ทำแล้วเยาวชนไทยที่ได้ชมถ่ายทอดสด
ค่ะ เราก็อยากทำตาม
ทำตามเป็นแบบอย่างที่ดีอันนี้คือสิ่งที่ดีนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
น้องโบ๊ทบอกว่าเนี่ยติดตามคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคิดถึงแม่มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่กี่ขวบครับนอนดูอยู่ป่ะฮะนอนดูหรือว่าไงฮะ
ตั้งแต่เด็กๆเนาะอืม
ประมาณสิบขวบสิบขวบ
อ๋อ
ก็ดูมาตลอดปีนี้ได้มายืนดีใจนะฮะแต่ผมแนะนำอีกท่านนึงครับ
ครับ ใช่
ใช่แล้วอีกหนึ่งศิลปินน้องชายเลยเหรอคะพี่ตี้
น้องชายผมฮะ คานคานเข่ากันมาครับ
<laughs> ถือว่าหน้าคล้ายๆกัน
คนนี้นะครับ ตั้งแต่โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยคนนี้
ทำไมคะ
คนนี้ร้องเพลงเพราะมาก
ใช่แล้วถือว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งแล้วตอนนี้
นะฮะ ครับตั้งแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกซิงเกิลยังไม่ได้อะไรเลยไปเจอกันพี่ผมยัง
จากแกรมมี่โกลด์ อ๋อ
ไม่ได้เล่นละครผมยังร้องเพลงโอ้โหนี่คนนี้
แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอืม
วันนี้ครับ นี่แหละครับคอนเสิร์ตคิดถึงแม่เชิญน้องเต๋าภูศิลป์นะฮะศิลปินจาก
ใช่ถามความรู้สึกนิดนึงแกรมมี่โกล
แกรมมี่โกลด์นะฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ด์อ่า
ครับผมก็นะครับก่อนอื่นนะครับเต๋า ภูศิลป์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของศิลปินนะครับจากค่ายแกรมมี่นะครับผมก็มีความรู้สึกยินดีครับที่ที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนะครับครั้งที่ สิบเก้า ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับครับ
มีอะไรจะพาคุณแม่มีซ้อมอะไรไว้ก่อนไหมฮะ
บนเวทีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ๋อครับผมก็แน่นอนนะครับผมอย่างอย่างที่พี่ๆได้บอกไปนะครับก็ก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการบอกรักคุณแม่นะครับบางคนอาจจะชินกับการบอกรักแม่นะแต่ว่าไม่เคยที่จะหอมไม่เคยที่จะก้มลงกราบท่านนะครับก็คือหนึ่งปีหนึ่งเรามีครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะลูกๆนะครับผมก็ถือโอกาสแสดงออกทางความรักอาจจะเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดีที่เราไม่จำเป็นจะต้องอายอีกต่อไปเนาะเพราะไม่รู้ว่าหลังจากปีนี้แล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีหรือเปล่าเนาะให้กราบท่านกับคุณแม่และเราก็จะ
ค่ะ แสดงออก
กล้ากราบในครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะเรื่องนี้ครั้งแรกก่อนแน่นอนว่าครั้งต่อไปกล้าแน่นอนที่พูดแค่นี้ปรบมือกันดังเลยนะคะโดยเฉพาะทีมงานของเรา
คุณ คุณ คุณนี่นอกจากจะเป็นนักร้องเสียงหล่อแล้ว
ค่ะหน้ายังหล่อด้วยค่ะพี่ตี้ใช่
คุณหน้าตาหล่อด้วยนะฮะ คุณพูดได้ใจมากเลย
ไม่ใช่และที่สำคัญความหล่อของเขานี่คือเล่นละครกับช่องสามด้วยนะ
เล่นเรื่องอะไรครับ
สร้างบทบาทในการเล่นละคร
ครับก็ปีนี้นะครับถ่ายจบแล้วครับเรื่องสงครามเพลงนะครับแสดงคู่กับน้องเปาเปาวลีซึ่งปีนี้นะครับคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่สิบเก้านะครับเปาวลีพรพิมลแล้วก็เต๋า
ค่ะ ค่ะ
ภูศิลป์ก็ได้พาคุณแม่มาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราจะได้ขึ้นเวที
คู่จิ้นคู่จิ้น
ครูจินควงคุณแม่ขึ้นบนคอนเสิร์ตด้วย
อ่าคู่จิ้นพาคุณแม่
อย่างนั้นเลย
นะฮะ
ซึ่งบนเวทีคอนเสิร์ตก็คือเตรียมเพลงมาที่จะร้องเพลงที่เกี่ยวกับเนื้อหาถ่ายทอดอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เห็นบอกว่าน้องเต๋ามีเพลงที่จะมาฝากให้สำหรับทุกๆท่านได้รับฟังกันด้วยเพลงที่เตรียมมาวันนี้คือเพลงอะไรเอ่ย
วันนี้เตรียมมาเจ็ดสิบสองเพลง
ก็ฟังกันยาวๆตลอดทั้งคืนเลยเนาะ
จะร้องเพลงที่เจ็ดสิบสองก่อนนะฮะที่เหลือก็
ค่ะ ค่อยไปฟังเอาวันคอนเสิร์ต
ค่อยไปฟังวันคอนเสิร์ตนะเพลงที่เตรียมวันนี้เพลงอะไรครับ
ค่ะ
ฝากเพลงถึงเธอนะครับ
ค่ะ
ฝากเพลงถึงเธอเธอในที่นี้อาจจะเป็นแม่ก็ได้
หรืออาจจะหมายถึงใครเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
อ่า หรือจะเป็นใคร หรือจะเป็นพี่ๆสปอนเซอร์ของเราฝากเพลงถึงเธอนะฮะแล้วเดี๋ยวเราให้น้องเมย์กับน้องโบ๊ทพักผ่อนก่อนนะอ่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเต๋าภูศิลป์นะฮะฝากเพลงถึงเธอนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปฟัง
ครับผมเต๋า ภูศิลป์นะครับก็ขออนุญาตนะครับฝากผลงานเพลงนี้นะครับผมฝากถึงแม่นะครับกับผลงานเพลงฝากเพลงถึงเธอนะครับ ซึ่งก็สามารถนะครับพบกับนะครับศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับรวมไปถึงพี่ๆจากแกรมมี่แล้วก็ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยได้นะครับที่งานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่สิบเก้านี้นะครับ เรียบเรียงคำร้อย ฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา สื่อรักพาเอา รักแห่งสองเราที่รักที่ลา ล้ำหา อยู่แห่งไหนขวัญใจเจ้าอย่าช้า หากได้ฟัง หวังยังคงเมตตา ตอบสัญญา รักมา กับลม ลมรักเอ่ยจงล่อง ลอย ลอยรักคืนมาร่วมทาง ฝากคำคำร้อง ผ่านลำคลองของกลางกว้างไกล อยู่คุ้มแควใด รู้เถิดหัวใจที่ร้อนดังไฟเฝ้ารัก เสกมนต์รักให้ฟังไม่จืดจาง จากอารมณ์ระทมดังแก้วตา และแล้วนางยามรักจางห่างใจ และแล้วนางยามรักจาง ห่างใจ ลมช่วยกระซิบบอกหรือไทย ใจ ฉันยังมันต่อใจ แม้จนชีพมาลายของกายแทบหักเธอ ฝากเพลงลอยฟ้า ข้ามภูผา ท้องนาป่าไพร ได้รับยามใด ดลให้หัวใจอ่อนไหวด้วยไฟ รักเธอ เสกมนต์รักให้ฟังและอยากเจอ อยากมาหา ที่ยาที่อยากเจอ ไฟฝันละเมอขอเธอได้โปรดคืนมา ไฟฝันละเมอขอเธอได้โปรดคืนมา อย่าลืมนะครับมาบอกรักแม่ด้วยกันนะครับกับคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ สิบเก้า นะครับที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
เต๋าภูศิลป์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ
ฮะครับผมฮะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องเต๋าเชิญชวนเรียบร้อยแล้ววันนั้นขนแม่ยกไปเยอะด้วยนะ <laughs> เรียบร้อยค่ะในช่วงนี้นะคะ